สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยเลยก็ได้ครับ
ครับ จบแล้วเนาะลี่เรา มีอะไรจะคุยกันไหมถ้างั้น จบทุกอย่างเนาะที่เรา
อันนี้น่าจะเคลียร์ทุกแผลแล้วนะครับอันนี้
บอกไว้
จูดี้อยู่ไหมครับ
อยู่ป่ะพี่เปาไม่ไม่น่าอยู่เนาะ เออไอดี้ไม่ไม่ได้อยู่ในแก๊งดี้ไม่ได้อยู่ในแก๊ง
รอบนี้จูดี้ไม่เล่นครับพี่เกต
อ๋อไม่เล่นเหรอครับ
เอาไปเล่นก็ไม่
ผมไม่รู้ว่าอยู่ในแก๊งหรือเปล่าครับพี่เกต อยู่ใช่ปะ แต่ไม่อยู่ตรงนี้โอเคโอเค
เอาแล้วทำไงน่ะไอตัวตัวมีปัญหาไม่อยู่ในแก๊งไอตีกันเรื่องอะไรน่ะ
อยู่พี่อยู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 ่
อ๋อ เรียกเรียกมาได้ไหมครับฟ้า จะได้เคลียร์จบ
น้องยังโดนห่ออยู่เลยพี่
นั้นเดี๋ยวรอได้ครับ
อ่ะมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
เชฟเด้ง ไหวไหม
ได้เหมือนแบบพูดไม่รู้อะไรเลยเว้ยเพื่อน มีเคสครับ
ประกาศยุติให้เขาส่งมาคืน
เขาอาจจะปล่อยหรือเปล่าแล้วหมอ
มี
แล้วเจไม่มีอะไรคุยกับใครมาเจส
ผมว่าไม่มีพี่ต้องให้แจ็คคุยอ่ะ
ง่วงอะเนาะ
ใช่ครับพี่
น้องกูง่วงยังมาช่วยอ่ะ
ไม่พี่มัน ไม่ค่อยมัน
พี่พี่เกต
ว่าไง
รอบที่แล้วรอบที่แล้วที่คุยพี่พี่พี่แจ็คเขารออาตู้อ่ะ
อืม
พยายามบอกอยากคุยด้วยอ่ะ
ใครนะแต่ตอนนี้แจ็คไม่อยู่ไง
เล่นต่อเลยก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยคุยจบอีกอีกรอบนึงก็ได้
วาย ทำอะไรล่ะ
ฮะ หมายถึงไหน ไม่ไปไหนเมื่อกี้กินข้าวมา ข้าวงูเดินไปกะว่า จะคืนรถเขา
ฮัลโหลครับจริงๆคุยคุยกันไปก่อนเลยก็ได้นะครับพี่เกตอันนี้ที่ตีอันนี้ตีเรื่องเรื่องขวดกับเรื่องทวิตใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจูดี้ถูกไหมพี่เพราะว่าของจูดี้มันตั้งแต่ story ที่แล้วเนาะ
อืม
แล้วแต่ฟ้าเลยครับก็ตามนั้นเลยแล้วฟ้าอยากได้แบบไหนก็เอาตามนั้นเลยเพราะพี่ก็บอกไปแล้วถ้าอยากให้จบแบบนี้ก็แบบนี้เลยครับงั้นก็ตามตามนั้นก็ได้ครับ สภานั้นก็จบก็ได้ครับ ตาม
ได้ครับได้ครับพี่เก็ตพี่เก็ตเดี๋ยวเดี๋ยวรอจูดี้มาครับพี่ แป๊บนึงแป๊บนึงครับพี่
ไม่มันโดนห่ออยู่อ่ะพี่เกตพี่เกตก็บอกบอกน้องพี่ดีว่าเอาเอาศพมา
คืนหมดแล้วครับคืนหมดแล้วนะ ทิ้งศพกันหมดแล้วครับน่าจะไม่ไม่
ยังขึ้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้ครับพี่
เบอร์ เบอร์คนที่เป็นหอนี่เบอร์อะไรครับจูดี้ ฮัลโหลครับหมอ
เนี่ยยัง
เบอร์หนึ่งศูนย์สองเจ็ดยังโดนอุ้มอยู่ไหมครับ เอามาให้แล้วใช่ไหมครับอยู่โรงพยาบาลเนาะ ได้ครับได้ เดี๋ยวก็คงมาครับถ้างั้น
แปดม่วง
ใจอ่อนเฮียอะไรกูไม่ใจอ่อนถ้าถ้าจบแบบนี้ก็จบแบบนี้ไงถ้าจบแบบนี้ก็รู้ว่าไงก็กูก็ไม่จบก็แค่นั้นเออถ้าอยากจบแบบเนี้ย ก็ออก ก็เสนอไปแล้วแค่นั้นเอง ถ้าฟ้าอยากให้จบแบบนี้ก็จบแบบนี้ เออกูก็ออกแค่นั้น
เถียงไม่ออกเลย
มีมีมี
ไม่ไม่
เอา ฮะ
ใครเรียกกลัวเมื่อกี้ ไม่มีใช่ปะ
โลพี่เกตวันนี้ผมขอเป็นหัวเรือได้ปะ
อืม
เอาดีช่วงนี้ตึงเลยไง
โลจะมาย่างไอ้ขยะได้ปะแบบนี้ได้ปะวิปเปอร์นะ
อันนี้ไม่หัวเรืออันนี้หัวเรือน้อง
เอาเหรอแล้วบอกว่าโหลไอ้หน้าตาเหมือนขี้
เอางี้พี่คิม
ได้ปะ พี่รู้ว่าผมได้คำมาพวกนี้มาจากไหนผมได้มาจากพี่เจนะ
ซื้อมา
ใช่เหรอ
ใช่พี่เจพี่อาเธอร์สอนมา
บอกว่าไง
บอกให้ไอ้ไอ้หน้าตาเหมือนขี้
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวงานถามอาเธอร์ดิ
โอ้ยเจ๊โดนแล้ว
อาเธอร์
ครับพี่
อาเธอร์มานี่หน่อยอาเธอร์ไอ้มี่ไอ้มี่มันบอกว่ามันมันได้คำบัฟมาจากเองอ่ะ
คำว่าอะไรพี่
อ่ะคำว่าอะไรบ้างมี่
มีบอกไง
ไอ้ไอ้หน้าตาเหมือนขี้
ขี้พ่อมึงขี้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เจ๊โดนแล้ว
พี่รามมันพี่รามสั่งเว้ย
เจ๊โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่รามมันสั่งเว้ยผมไม่เกี่ยวเลยพี่คำเนี้ย
ขี้ คุย
พี่เป็นไรพี่ดามพี่เจเขาอยากตีรูปหน้าพี่อ่ะ
โอ้โห
โอ้
โหพี่รามโอ้โหอยู่ดีไม่เคยมีใครโดนหลงอะไร
มายังครับ
พี่ราม
เฮ้ยทำไมวะ
SMD มายังครับ
ยังครับยังยังมาไม่ถึงครับ
โอเคครับ
ผมอยากไปเล่นทาวอ่ะพี่เกตพาน้องๆผมไปเล่นทาวได้ปะ
จริงเปล่า
จริงพี่ดัน
ที่ดาวอ่ะที่ดาวอ่ะใช่ปะ
ใช่
จริงเปล่า
จริงพี่ได้ของผมมาละ
ได้
ขอปืนนะ
ปืนโคตรแพงแต่ได้แต่ต้องช่วยกันเข้าบ้าน
เอาเอาเอา
อ๋อรอรอมาเก็ตมาเก็ตมาเก็ตไอ้เก็ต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 ไอ้เก็ต
โอ้โห
โอ้
โห
มีมีมึงบอกไอ้ไอ้เปียกนะ บอกไอ้ตัวโดนใบแดงไอ้อ้วนไอ้ควาย
โอ้โห
โอ้พี่เจตพี่เกตจริงจังเกินพี่ใช่
อ๋อโทษโทษโทษพี่ก็แย่เล่นเฉยๆพี่ไม่ได้หรอก
พี่แย่อะไรไป
เออตอนแรกพี่ไม่ตอบจริงจังไป
มาแล้วป่ะเนี่ย มาแล้วพี่มาแล้ว มายังมายัง
เฮ้ย SMD มันไป airdrop อะมีใครวับไปได้ปะทันปะ
ทัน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 
ลูกไหนอะลูกหนึ่ง
ตู้ทันก็แย่แล้วพี่
ไอชุนวับไปยัง
ไปไหนพี่
airdrop อะ
เปล่าพี่ไปบัมเบอร์แมน
ลูกไหนพี่ลูกไหนลูกไหน
ไม่ทันละไอติมมัน เห็นว่าแบร์ดอปอยู่ SMD แต่ไม่มาคุย
เออทำไมเขาไม่มาคุย story เฉย
แหลมไง
โอ้
ใช่เป๊ะแต่แต่บอมเบอร์แมนมี
เดี๋ยวมา
ไม่มีข้าวกัน
แต่เกาะมันหายนะ
ใช่
อ๋อแจ็คมาแล้วเนี่ยแจ็คไม่ใส่หมวกอะแจ็ค
มาแล้วพี่เกตมาแล้ว
อยากกินเลยรถหายเชลไอ้
เออมีรถหำหวานนะไหมนะ
น้องน้องมาแล้วครับน้องมาแล้วครับ
ถอดเกงเดี๋ยวไปซื้อให้
พี่เกตน้องมาแล้วครับพี่
ครับไหนครับจูดี้
คนนี้ครับคนนี้มัดจุกครับข้างหน้าผมเลยครับ
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับ
ครับอันอันนี้อันนี้อันนี้ยังพูดคำขอโทษเป็นเป็นอยู่ไหมครับ
ครับพูดเป็นครับพี่
รับรับพูดไหมครับไหนพูดขอโทษได้ไหม
ก็ขอโทษพี่เกตด้วยครับที่พูดอะไรไปขอโทษด้วยครับพี่
มันยิ้มมุมปากมันยิ้มมุมปาก
เออปล่อยมัน
พี่เกตพี่เกตแซมมันเดียวว่ารอบรอบนี้รอบนี้รอบนี้พาไปตัดหัวเหรอ
ปล่อยมัน
แล้วพี่เกตมีอะไรติดกับผมอีกไหมครับ
อุ้ยโห
พี่เกต
โห
โห
แล้วแล้วถ้าติดอะครับมีมีอะไรไหมครับ
ไม่ใช่พี่เกตน้องมันจะสื่อว่าแบบเออแบบแบบยังแบบน้องมัน
ไม่ขอ ไม่ขอโทษเสร็จแล้วถ้าติดแล้วมีมีอะไรไหมครับจูดี้
ผมผมไม่มีอะไรครับพี่ผมขอโทษแล้วก็คือจบครับคือขอโทษจริงๆครับวันนี้
โอเคครับจบก็จบครับ
โอเค
โอเค
แล้วแล้วผมขอฝากไว้อีกเรื่องได้ไหมครับ SMD
ได้ครับได้
ถ้าถ้าจริงๆถ้าไม่พร้อมหรือถ้าไม่อะไรอย่าอย่าแหลมหรืออย่าล้อหลอกก็ได้ครับจะได้ไม่โดนตีนครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าเรื่องไหนดูว่ามันฟื้นเรื่องไม่ได้ก็ไม่ต้องมามากวนประสาทหรือว่าหาหาตีนนะครับเพราะมันมีเรื่องอื่นที่ซื้อได้อีกเยอะครับฝากไว้ให้คิดเฉยๆครับ
ได้ได้ครับพี่เกตได้ครับพี่ยังไงขอโทษขอโทษด้วยครับพี่
โอเคครับงั้นตรงนี้รับ protect ทั้งคู่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ไดมอนด์เฮด
SMD รับครับ
อ่า SMD รับ Diamond Head ไม่รับเนาะถ้างั้นโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาทั้งสองแก๊งสักครู่นะครับ
ครับ
ขอขอคุยธุระตรงนี้ผมขอ
สภาครับและเรื่องปรับเรื่องปรับนี่สภาจัดการนะครับที่เรียกเขาไม่มา
แก๊งแก๊งอะไร
สภาครับ
อะไรนะครับ
เรื่องปรับปรับเขายังครับที่เรียกเราไม่มาครับ
เรื่องที่จะบอกว่าเรื่องนี้เหรอครับเมินเฉยก็ต่อคำสั่งเรียกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจัดการทีหลังครับตรงนั้นเดี๋ยวจัดการให้ครับ
จัดจัดการเลยได้ไหมเพราะมันก็นานแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยกับเขาต่อเองครับเรื่อง
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอขอเวลานิดหนึ่งวันนี้มันมีประกาศเรียกประชุมเนาะที่พวกเราไปเล่น story กันแล้วก็เลยไม่ได้มาอาจจะไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรผมจะบอกให้ฟังนะครับก็เรื่องเรื่องหนึ่งเลยที่เป็นเรื่องหลักก็คือว่าคุยรี่ story ครั้งนี้เป็นคุยจบครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมออกสภาแล้วแล้วก็จะมีประธานสภาคนใหม่นะครับมารับหน้าที่แทนตรงนี้เป็นพี่ต้าครับพี่ต้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สอนแล้วไปแล้วพี่
เชดคือหล่อตาต้าคือหล่อ
สวัสดีนะไม่ใช่สวัสดีเอ็มพีครับฝากตัวด้วยครับฝากตัวด้วยครับ
คือหล่อจัดอะตาต้า
ยังไงยังไงผมงอกบนหัวผมก็เก็บไว้ผมก่อนเนาะนะสองแก๊ง
มาแก๊งน่ารักพี่แก๊งน่ารัก
โอเคครับ
น่ารักครับสภาสองก็น่ารักครับร้อยร้อยใบมีให้เห็น
สอบไปไหนครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวติดตามกันอัลบั้มหน้าครับ
อันนี้ทำอันนี้ทำอาทำอาดีป่ะครับอันนี้ทำอาดีกับเหว่าป่ะครับ
อันนี้ผมได้ยินจากสภาหมันมาบอกว่าสภาสอจะออกมาทำแก๊งเหรอครับนี่
ว่าใครมันแหลมกูจะกระทืบปากแม่งเลย
ไม่ลองเข้า เอ็ม ดีครับ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนนะเดี๋ยวถอดชุดก่อนเนาะวันนี้ยังใส่ชุดอยู่ขอโทษทีครับ
ผมว่าไม่น่าได้ทำแก๊งนะน่าจะโดนกระทืบตั้งแต่เป็นประชาชนแล้วนั่นนี่
ไม่ครับผมมันผมไม่กล้าสู้ใครหรอกครับจริงๆแล้วอะ
เห็นเห็นได้ข่าวสอเขามีเชิดดำด้วยนะครับเป็นแก๊งด้วยนะผมรู้รู้รู้มา
ไม่
โหดด้วยครับโหดด้วย
พูดไปครับที่นี่ไม่มีนะฮัลโหล
เห็นเห็นแผนนะเห็นแผนในอนาคตครับเห็นเขาวางไว้ในในหัวอยู่
นักเจรจาคนใหม่เชิดดำ
ขึ้นแก๊งพี่สอขึ้นแก๊งวันแรกแน่นอนมาสามสี่
พี่คอปพี่คอป
เขาเตรียมยื่นอ่ะ
เอามันมันอยู่ด้วยเหรอวะไอ้มันอยู่ด้วยเหรอไอ้บอสดิ๊ก
ไม่หรอกครับผมผมไปสงบสติอารมณ์สงบเสงี่ยมอยู่นิ่งๆของผมเดียว
ไอ้บอสดิ๊กมันอยู่ด้วยเหรอฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
มีอย่างไรหมอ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 
ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับพี่เอสน่าจะเคลียร์แล้วเนาะพี่เนาะน้องมึงก็ขอโทษไปละ
พี่พี่เกตทำเสร็จ
ได้ได้ยินผมไหม
เขาเขาเปิดฟ้า
ครับครับนะครับสายฟ้า
แผลที่ผ่านมาก็ให้มันจบลงไปแล้วเนาะถ้างั้น
โอ้ดีครับขอบคุณดับเบิลเฮดมากครับขอบคุณครับ
แม่แม่แม่หมาหมาช่วยด้วยเออครับครับผม
สายฟ้าครับ
ไม่น่ามีอะไรแล้ว
สายฟ้า
ครับพี่
สายฟ้าไม่มีอะไรบอกกับสอเหรอในเมื่อเขาก็กอดสายฟ้าไว้ไม่เหรอในวันที่หนาวอ่ะ
อ๋อครับ
ที่เขาบ้าง
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
ยังไงเดี๋ยวตรงนี้ทั้งสองแก๊งผมผมฝากอาจจะต้องขอเก็บ feedback หรือว่าเวลามีอะไรจะขอความร่วมมือจาก
เอาเหรียญให้ติ่มนะ
แก๊งแก๊งหัวหัวเมืองด้วยยังไงรบกวนด้วยนะครับทั้งสองแก๊งเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
สามห้าเจ็ด
อันนี้น่าจะจบแล้วใช่ไหมครับ
สามห้าเจ็ดครับสาม
ครับผม
จบแล้วโอเคครับ ยังไงก็ฝากดูแลพวกไดมอนด์เฮดด้วยนะครับ
ให้ไปแล้วนะพี่
ฝากตัวด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
ครับ
สามห้าเจ็ด
พี่เปาครับพี่
ครับพี่เกต
พี่เปาจะตีเหรอพี่
ไม่ตีครับพี่ไม่ตีไม่ตีแล้ว
อ๋อโอเคครับไม่ตี
ครับพี่ชายครับสวัสดีครับพี่
พี่เปา
ครับพี่เกต
ผมก็ฝากดูน้องๆด้วยนะพี่จะได้แบบว่าไม่ต้องมาแบบ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันเนาะพี่เนาะ
ได้พี่ได้ก็เรื่องหลงเรื่องแหลมก็พยายามเตือนน้องๆอยู่แหละครับ
เขาพี่เปาเข้าใจใช่ไหมว่าเรื่องไหนอ่ะมันซื้อเรื่องไม่ได้มันก็จริงแต่ถ้าอยู่ไม่เป็นอ่ะ เรื่องอื่นมันก็ซื้อได้เนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับจะได้ไม่
คือถ้ามันจะซื้อมันก็ซื้อได้แหละโอเคได้ก็คือต่างคนต่างอยู่ไปแล้วกันเนาะก็พยายามแบบไม่ต้องแหลมใส่กันแล้วกันเนาะครับพี่
ต้องมีปัญหา โอเคครับ
ครับพี่โอเคครับพี่สวัสดีครับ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 
ครับ
พี่ชายครับพี่
พี่เกตแต่แต่ผมอยากแหลม
เฮียอะไรเฮียเจสัตว์เฮีย
ได้มันก็แหลมไปดี
เฮียเฮียอะไร
เอาเขาเอาพี่เกตเขามาแหลมเรานะตอนแรกเขาบอกเขาตกลง
ไงบ้างครับพี่ไงบ้าง
ใช่หรอ เรื่อง airdrop
ผมเห็นพี่ไปเล่น
สบายดี
อะไรนะ
ยังไงเนี่ยที่เขา
สบายดี
ตกลงกับพี่ไว้เรื่อง airdrop
เนี่ยพี่สองสอง
ทำไมนะ
ตัวตัววาร์ปดิ
เขามาเยอะเนี่ย
มันมันมันบอกมันตกลงพี่ว่าไง
จักอะไรก็ไม่รู้ผมเห็นตัวแข็งตัววาร์ป
โปโลพี่โปโลครับ
ไม่มายุ่งกับเราใช่หรอ
โปโล สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจษพี่เปา
ใช่มันบอกพี่ว่าพี่จำไม่ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไอ้ฟ้าปะ
ไม่ต้องตามหานะเพราะว่าพี่เปาอยู่กับสาว
ผมไม่รู้อะเรื่อง
เมื่อกี้ไอ้ดอกลูกสองเขาไป
ไปเรื่อยเฮีย
เหรอ
ใช่
เอาของไปบ้างเอาของไป
ได้เหรอมันมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว
เจอครับพี่ชายครับเจอครับพี่
แล้วมึงได้ปะ
ได้พี่ได้
อ๋อโอเค
มันไปกี่คนอ่ะ
มาคนเดียว
ใครมันไปแหลมวะ
ไอไอ
หัว
ตัวที่แพ้ด้วยหัวม่วงหัวม่วง
ไอหมวกปะ
ถามพี่เปาดิ
หัวม่วง
ไม่ใส่ไม่ใส่หัวม่วง
อะไรอะไร
หัวม่วงทรงทรงเวทอะ
มันมีคนนึงไป airdrop ลูกเรา
ตรงเวทด้วยเหรอ
นี่เปล่าผมว่าลีโอเปล่า
ลีโอเปล่า
เออลีโอป่ะลีโอป่ะ
น่าจะน่าจะใช่น่าจะใช่
ไม่ทันไรก็เอาแล้วเหรอ
มันมีปืน
เออแต่แหละเดี๋ยวถ้ามันมาอีกรอบนึง
ถ้ามันยิงมึงล้ม
นี่มัน
เออ
โอเคปะ
ให้ให้อภัยพี่นี่ได้ยินแลนด์ไหนนี่
นั่นแลนเดิมไงครับ น้ำเงินครับ
โอเค
น้ำเงิน
เก็บเอารถดิพี่พี่เก็บเอารถมา
ไม่โสนแหละเหมือนเดิมไม่โสนเปิดสุดเอาสุดเหมือนเดิม
บาทอยู่นี่บาทนี่เจ็ด
สภาอ้วนเหรอสภาอ้วนเหรอ
อันนี้รุ่นอันนี้สวัสดีครับ อันนี้รุ่นใหญ่มาหมดเลยเหรอเนี่ย
เขากลัวเขากลัวผมโดนลำไงเขาแบบว่ามาค้ำไว้ก่อนมาค้ำไว้ก่อน
มาช่วยค้ำอีกแรงหนึ่งมาช่วยค้ำอีกแรง
ช่วยแม่ช่วยช่วยแชร์เหรอนะช่วยกระจายเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ผมกูงอกพอแล้วไอ้เหี้ยแค่ปล่อยให้มันอยู่บนหัวกูเถอะเดี๋ยวกูจะโดนอีกตัวไอ้เหี้ยกูพอดีกว่า
พี่ตาดูดูบนหัวผมนี่ไม่มีแรงงอกอะโดนถอนไปแล้วนะไปกันครับเจอกันครับ
เออได้ได้
ก็เราต่อแค่นั้นเองเออเราเลย เออมันก็เหมือนเดิมไงครับก็จุดยืนมันก็นั่นแหละก็ถึงบอกไงว่าถ้าสมมติว่า มันเราแพ้อะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่มันทำให้เราเห็นเองว่า วันที่มันกดเราได้มันกดเรายับแค่นั้นเอง แต่วันนี้เรากดมันได้เราก็กดมันก็กดมันตลอดอ่ะ มีเรื่องมาก็ตีต่อไอ้ภูมิ ภูมิ